Biolink complete. System link.
วิจะยีนาด้วย
เฮ้ยเรียน่า skin ต้อง skin เดียวกับพี่แล้ว เฮ้ยเฮ้ยมึงเห็นกูไหมเนี่ยเพน มึงเห็นกูปะเนี่ย เพนเพนเพนกูกดคนแรกเลยเพน
พี่อย่ามาแบบมอง
กูกดคนแรกเลยเพน
มาดูถูกคนไร้ skin พี่
ขอป่าดีหนึ่ง
ยังเจ็บอยู่
เราทีเอสเพนเข้าคิว
อ่าอ๋อเทสเพลงเขาคืออ่า
โอ้แวน
ไม่เป็น
ฝั่งนู้น carry สองนะเนี่ย
เพิ่งซื้อตัวมาแค่นั้นเอง
ฝั่งนู้น carry สองนะเนี่ย หยิบเรียว
เขาคิงสิกตาแรก
ก็
หยิบเรียวมามาชนะ
แค่นั้นเอง
ชนะ carry สองตัวอยู่นะ แต่ว่าก็ต้องรับให้เป็นอ่ะ
โอ้ skin ด้วยนะประเด็น
ฝั่งนู้นเขากดมาสี่เลยนะเนี่ย ทำไมฝั่งเรากดสามแล้วเจอกด
อืม
อืมเนาะเพื่อนสาวด้วย
สี่วะ
มันปกติพี่
อ้าวเหรอ
ธรรมดาเจออะไรก็ได้กันนะอืมเรากดหนึ่งมายังเจอห้าได้เลย
อ้าวเหรอปก อ้าวเหรอ ปกติพี่นึกว่ามันจะ
ใช่ครับ
เออนึกว่านึกว่าแบบกดสามก็จะเจอกับสามสองสามสองอะไรอย่างงี้
อืม
อันนั้นมันเป็นแรงไง
อ๋ออ๋อโอเค
อันนี้เป็นธรรมดา
โอเค ได้ได้ได้ พี่ไม่รู้ไง พี่ไม่ได้เล่นธรรมดานะ
ไอ้แล้ว skin เวฟอ่ะ
มาสิ มาสิ ซื้อเลย
มันซื้อได้ไหมล่ะ
เดี๋ยวพี่จะจบ พี่จะจบบนนะ เพราะว่าเดี๋ยวพี่จะพี่จะเข้าไอ้นี่ก่อน
โอเคจบเลย
ฟาร์มล่างเสร็จปุ๊บพี่เข้ามังกรเล็กก่อน มันเป็นสูตรที่ทำให้สินรวยขึ้นเล็กน้อยถึงปานกลาง ไปช่วย ไปช่วย เออ ไปช่วยเขาเอาโลมมาก่อน
หมดแล้วนะเชี่ย
เอาเลยไหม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 พี่มาแล้วพี่มา
รวบได้รวบได้รวบได้ เฮ้ยมันจัวจัว
เห็นไหมพี่ได้พี่ได้
แต่สวยงาม
พี่ได้ฟ้าคืนด้วย
โอเค
เห็นไหม แค่นี้ก็ชนะแล้ว
ข้างบนฟอร์เรนโคตรน่ากิน
ที่มันมันมาไฟกับผมไฟกับผมทำไมไม่รู้ ถ้าไม่ไฟมันรอดแล้วนะถ้ามันออกไปตั้งแต่แรก
เดี๋ยวพี่หาตังค์แป๊บหนึ่ง
เอ้าแวนแต่ฟิกเอ้าก็โดนรวบอยู่ดีอะไรของเองเนี่ย
อ่ะ
นี่ไง
เดี๋ยวฟิกไปโดนรวบ เออเออดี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 
อืม อืม
แบบนี้ดีมีประโยชน์
คือมันฟิกออกอะแต่มันก็โดนรวบอยู่ดี <laughs> ไม่เข้าใจ
เจ็บไหมเอาแฟน เจ็บมาก โอเคโอเค
แต่ว่าแต่ว่า
ตลอด
อ๋อแต่เดี๋ยวไม่น่าจะดีนะ
เนี่ยเขาไปโปะเลย
ได้เลยได้เลยได้เลย
โอ้ได้ตัวหลังเฉย
ต้องต้องดูการเงินป่าเขาดีๆนะ เพราะพี่จนกับป่าเขาไม่ได้ เดี๋ยวเตรียมเคลียร์กลางเสร็จมังโอ้
เราข้างหาย
อยากจะไปมังกรแต่ว่า
ทำไมจะเปิดด่านเหรอจะเปิดด่านเหรอไม่ต้องเปิด
ไปไปไป dark ก็ได้ dark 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 dark
อืม
เฮ้ยมีฟิกรวบนะ
มีเหรอมีเหรอ อ่ะบินมาดิ
อ้าวไฮเตะมาดิ
บินมาบินมา
มาดิไฮเตะโอ้ไฮเตะไม่ตามไอ้นุ่ม
อืมตามมาละ
โอเค
มันบินละมันมันบินละมันบินวืดบิน
เอาเอาเอาวืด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 
ดีดีดี
วืดไปแล้วด้วย
เฮ้ยมันห้าวิ
ต้องติดถือด้วย
สี่นะพี่ถ้ามันวืด
มีติ๊กคืออะไรครับเนี่ย
ไม่ไหวแล้วว่ะไม่มีเลือดแล้ว
อืมอืม อ่าอ่าอ่าไอ้นี่ไอ้นี่
เฮ้ยเอ็งซ่าเหรอ
หนูติดปัญหาตอนที่ชอบ
ไอ้นี่ไอ้นี่
มาดิ
ไปติ๊กคือ
ไอ้นี่
มาดิเอา รวบไปหนึ่งที
เออ
อ่ะหลบหลบในพุ่มก็หลบได้แล้วอะครับหลบในพุ่มก็หลบได้แล้วครับซาต้าครับ
อ๋อ อืม
พี่พี่หนึ่งมันก็หลบได้แล้วป่ะ
ใช่ใช่ skill หนึ่งพี่ก็หลบได้แล้ว
เอ้ย
แต่ว่าเมื่อกี้หนึ่งพี่ไม่ถึงระยะไง
แต่ตาร้องอยู่นะ
อ่ะพี่ต้องไปช่วยล่างไหม
อืม
เออเออควรไปช่วยควรไปช่วยอ่ะมามามาไอ้นี่ไอ้นี่ห้าวไอ้นี่ห้าวนัก
กำลังปุย
บินถึงไหมอ่ะ
เฮ้ยหนูปิดหลังได้นะ
บินถึงไหมอ่ะ ในบินเราไม่ถึงหรอกนะเรามีล่องหนด้วยนะ เดี๋ยวพี่เคลียร์กลางให้ล่างไปเลยครับล่างไปเลย
นี่ไงตีธรรมดาไปหนึ่งที
เออสวย
สวยงาม
มามาพี่รับกลาง ลำซัม Sinestrea แบบลำซัม ขอตอดกลางสักสองสามทีได้ไหมเออเอออุ้ยพี่โดนต่อแทนด้วยเนี่ย
วันนี้ วันนี้อยากโดนมั้ยนะ
<laughs>
อ๋อแต่เขาเขาเข้าเลสนะ ใช่ทามิเลส
ใช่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 
แอบไปดูหน่อยละกัน
เอาไหมอะเอาไหมอะเล่นได้นะเล่นได้นะเลสอะ
มาเลยมาดิ
ไปแล้ว
อ่าเขาเขาตีพอ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่มาแล้ว
ปะปะปะปั๊ม
โอ้กลางกลางกลางเยอะจังกลางเยอะจัง
ปะรำปั๊ม โดดไปเลี้ยว ไม่น่าทันละเข้าเลยเลย
ได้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  เขาบินนะเขาบินนะ
เฮ้ยเฮ้ยซาต้ามา
ตะโกนตา
รวบไปก่อนหนึ่งเซตอืม อ่าแชร์ดาเมจ
อืมตาย ตายซะพี่ไปแล้วนะพี่ไปแล้วนะพี่หาออกก่อน
ขอไปแล้วไง
ได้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 
อืม เมเล่นแล้ว
พี่ก็ไปบัตรสัมซาร่าใส่
รับกลาง
เมดเขาเนาะ ระยะจะไปจะใส่ป่าเขาแกไปโดนเมดพอดี ล่วงเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสู้แวนไม่ได้นี่หมาเลยนะฮายาเออ
ไงโชว์ไปหนึ่งเซต
อันนี้สู้ไม่ได้ไม่เป็นไรแล้วลูกเหลือเลือดแค่นั้นนะไม่น่าไม่น่ารอดอะลูกเลย อ่าพี่พี่มารับบนให้ด้วย
อืม
ฟอร์เรนมาสิหิวป้อมหน่อย มาฟอร์เรนมา โอ้ฟอร์เรนไม่หิวป้อมอ่ะ
นี่ไง
เป็นตัวมันตีป้อมกลางด้วย
อ่ะดิฟอร์เรน flicker ฟอร์เรน flicker อืมก็เจ็บอ๋อฟอร์เรน ulti ด้วยเออทุกอย่างเลยฟอร์เรน ใช้หมดแล้วไม่เหลือสักอย่าง มาดิซาต้าบินเอ้าบินมาเลยอยากรับบินมากๆสมัยก่อน
มันลงมาแล้วนี่ไง
สมัยก่อน Sinestrea จะไม่พูดคำนี้ออกมานะ
ทำไม
ไม่ต้องกดโลกก็ได้ลูกโอ้โหกดพี่ตายขนาดเลยเหรอ
ยังไม่มีสตัน
<laughs> ปัดซัมซาร่าก็มีล่องหนก็มี
แต่แต่ไม่
ไม่ต้องกด
ไม่พี่มัน
โอ้วาร์ปใส่ด้วย
มันล่องระยะไง เดี๋ยวโดนแบบ
เฮ้ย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 
แวนนันตีล่อง
แวนติไปแล้วเมื่อกี้ที่ใส่พี่อะแวนติไปแล้ว
ลงลงลงแป๊บเขามีสตันกัน
ตายก่อนว่ะแม่งขี้ ไม่ได้รวบ
โว้โว้โว้
ได้ไม่กิน
ตาต้าว่าวนะ
แวน ulti ละแวน ulti ไปละอีกรอบหนึ่ง
อืม
เล่นได้นะได้เรีย
แป๊บนึงพี่เลือดพี่ขอดูดไว้ก่อนได้ไหมเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยหาร มามามาแล้วมาแล้วมาแล้ว ช่วยหาร damage ละ ตาต้าบิน
ตาสวยๆนี่น่าจะตายหมด
ตาต้าบินให้มันบินไม่เป็นไร
ตายแล้วมันกินมาแล้ว อ่ะเรียบร้อย
นี่ล่ะ
เรียบร้อยไหมล่ะ
เอาตายเลยเลย
เรียบร้อยเลย โดนอติแวนเนี่ยอติแวนมันลุกคูดาวไวอย่างเลย
ใช่ใช่ใช่ ulti แวน cooldown ไวอยู่แล้ว มาหิวหน่อยมาหิวพี่มา หิวหน่อยสิลูกมามา
แอนเฮลซิง
มาหิวมาเร็วเร็วมาหิวเรา
ไอเตะมาเร็ว
หิวเราสิหิวเรา
ไอเตะ ลำเข้าไปโอ้ไม่ลำ
โอ้นายไม่หิวเรา
โอ้ยไม่ตามด้วยโอเค
โอ้โห พยายามไม่กล้าจัด
อ้าว โอ้โหหนู ลากมังกรออกครับ หลบไปชั่วโคตรเลยลูกเอ้ย
อะไรเนี่ยอาทิทำอะไรทำเพื่อ
ไม่เห็น
บ๊ายบาย
โอ้ควิกซิก ตัวโลมแบบแก้ carry ขาตายโอ้ยนี่ก็ลากมังกรออกจังเลย <laughs> ลากเก่ง
งานดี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 
ป่าอยู่บนจะลากมังกรออกจะตีอะไรอ่ะ
ไม่โดนครับน้อง
เออกะโซนไว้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 พี่ตีคนเดียวได้ไง
เอเตะ
ไม่ไง โอ้สตันโดนไหม เออเห็นไหม
ๆโอ้
การดักระดับพระเจ้า ไปล่างเลยไปล่างเลยไปล่างเลย พี่เคลียร์กลางให้เอง ไม่ต้องหวดไม่ต้องหิวคลิปไม่ต้องหิวคลิปเพราะพี่หิวเอง <laughs> พี่อร่อยพี่อร่อยพี่
โคตรแย่
พี่ได้ป้อมพี่ได้ป้อมพี่ได้ป้อมด้วยเห็นไหม
อืมโอเค
ทีมสตรีมกลาง
ทำไมพี่ตีมันมันคือล็อกคนไปโดน อ่ะอ่ะเอาสิเอาสิ เฮ้ยนี่ก็เอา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 ห้าวห้าวห้าว
ลงไปแล้วลงไปแล้ว
โหไม่ต้องไม่ต้องเกาะก็ได้ลูก
เลย
<laughs> ให้ขนาดนี้แล้ว
ปวดแล้ว
อ่ะพี่พี่ต้องไปช่วยบนแล้วล่ะ
ปวดทั้งวัน อะไรพี่
ไม่เป็นไรพี่พี่
ผมไปช่วยล่างต่อ
พี่มีบัตรสัมสาราน เฮ้ยกลาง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 
อุ้ย
อ้าว
อ่าไฮเตะตีล่างเลยลูก
กำลังไปกำลังไปกำลังไปกำลัง
กลางปุย มีรวบอยู่นะ
ถึงไหมอ่ะถึงไหม
มาได้
ถึงไหมแค่นั้นเองถามแค่ง่ายๆสั้นๆถึงไหมอ่ะ แวน ulti ไปแล้วรอบนึงนะ
โอ้
แต่ว่าน่าจะ cooldown ไวมากฟิกฟิก
ฟิกเกอร์
ไปบนก่อนบนก่อนดันเคลียร์บนก่อน
ยังไม่ชนเลยเลย
อืม
ฟอเรนติโน
รอสักพัก
อืม
กลางชนแล้วเนี่ย
กลาง
อ่าฟอเรนติโนหายไปแล้ว พี่ไม่รู้เหมือนกันนะแต่เวลาพี่แบบสไลด์แล้วพี่ตีอ่ะเหมือน damage มันเบิ้ลอยู่แล้วอ่ะฟอเรนมันมีตัดเลือดแล้ว
อืม มามันซ่าดับเนี้ยวเลยล่ะ
หา
มาแล้วครับผม
รวบไปสองตัว ทำงาม
อืมเครื่องกลับ
สวย
เครื่องกลับมาออนไลน์
เออหมด <chuckles>
โอเคพี่มีบัตร visual ละ
อุ๊ยอันนี้ระเบิดกัน อุ้ยอยากได้อ่ะอุ้ยตัววานเท่านั้นเลย
ดักล่าดักล่า
สวัสดี สวัสดี
อืม
ไปไหนแล้วอะทาจิ ไปไหนแล้วอะ
มาไหมอ่ะ
อุ้ย
มันเปิดไหม
ก่อนมาจัน เอา
<chuckles>
คิดว่าทาจิจะเอาพี่ล่วงปะ
เอาเวล่าเอาเวล่า
คิดว่าคิดว่าทาจิจะเอาพี่ตายปะ <laughs> เออ
เอาซ่าซ่าเอาโดนรวบนะโดนรวบนะโดนรวบนะเกาเรียบร้อย
อ่ะนี่ นี่ก็ นี่ยังไม่มีทารอนเลยนะลูก
โดน
นี่ขนาดยังไม่มีทารอนนะลูกทาจิ
รอข้างล่างทำไม
เออ
ข้างล่างตาย
เอาเอเต
อายา
เอเตไปได้ไง แวนตัวเดียวไหมอ่ะ
เออ สงสัยโดนสตันเนี่ย
ไปตัวล่างกันเถอะ
ซาต้าอยู่นี่ซา
ไปเลย
อืม
ต้าอยู่นี่อ่ะบินมา
วิ่ง
บินมาเลย อยากรับบินสุดๆ
ต้องแวนหาย เออช่างเถอะ
อ่ะโอเค flicker ละ
อุ้ยวิ่งไวจังอะหายไปแล้วแวน
<laughs> คือ คือพี่แบบ อ่ะ รับมา บินมาเลย ลองหนหลบปุ๊บ อ้าว <laughs> เรียบร้อย บินอะไรอ่ะ ฮะ หนูจะบินอะไร หนูบินอะไรลูก หาพี่เห็นไหมลูก หลบต้องหนหลบ
รวบ เรียบร้อย โอเคถอยเลยถอยเลย
ได้อยู่ มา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 
ทำไรทาชิทำไรทำไรทำไรทาชิทำไร
โฟกัส carry เขาก่อน โฟกัส carry เขาก่อน
อืม
เดี๋ยวโฟกัสป่าเขาก่อน
ปิกรวบ โอ้ยโดนแม่งหอก
ไม่ถึง
แบบอนาคต
อยู่นี่ อยู่นี่
ถ้าไปโดนหอกอ๋อตายดิเดี๋ยวสกิลหนีหมดแล้ว
เจ๊แต่
เอาเอาเอาเข้าหลังเลยเข้าหลังเลยไม่ต้องบินไม่ต้องบินไม่ต้องบินทำทำไมไม่ต้องบิน
เอ้า อุ้ยได้
พอเลม พอเลมมันโชว์พอเลมมันโชว์
ได้อยู่ได้อยู่
โอ๊ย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 
อืม
อะไร อะไร จะโชว์อะไร นี่ศีล นี่ศีล มึงเข้ามาระยะตีกูก็ตีเรื่อยๆ ตัดเลือดมึง ตัดเลือดทารอนตัดเลือดบีดไหวไหมอะ <laughs> ตัดเลือดมึงอะ ตัดไหวไหม เออ ตัดไม่ไหวนะลูก
อืม
อยู่คนเดียว damage แค่นั้นนะ ตัดพี่ไม่ไหวนะลูกนะ พี่บอกไว้ก่อน นั่นๆๆเลี้ยวมาไปโดน ดัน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 
อาจจะมาสายได้นะครับนั้น
รวบ เล่นต่อด้วยไปละ
อืออือสิ่งไม่ไม่คำว่ามาป้อม
อืม ก็ตีมาเลยอะ
ไอ้บอกป้อมคืออะไร
มาเหอะ
เป็นไงตอนนี้โลมชงอร่อยปะ
เออ ลมชงอย่างบ่อย แล้วมัน
รอด
แล้วมันเล่นอย่างง่ายเลย ดี พี เอส โอ้โห ฝั่งนู้นนี่ขาตายแล้วหนึ่งอ่ะ
โคตรชอบโคตรชอบมาให้รวบเลย
อืม
โคตรชอบ
ต้องไอ้นี่แล้วเนี่ย อีกหน่อยล็อกชิลเพิ่มเข้าไป
อี
ล็อกชิลไม่ได้ไง
ไม่ได้มันสับของลมขี้เกียจสับของลม
อืมมันมาสับของลม ใช่ไง
ขี้เกียจอะประเด็น
มันไม่ทันบางทีแบบนัวๆในไฟจะสับไงทันนะ
ประเด็นขี้เกียจ
โปรเฮ
ก็ได้ไงพี่
pro player ยังเครียด
ซื้อรอเลยโอ้
หรือรอล่วงหน้าขายแล้วก็ไอ้นี่
อุ้ยสตาร์อุ้ยทาจีไม่เอาตัวนี้ดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำตัวน่ากินจังเลย ตรงนี้เนี่ย อ่ะพี่พี่ทำตัวน่ากิน พี่ทำตัวน่ากิน
ไม่เอาสไม่เอาตัวนี้โอ้โหเปิดแบบอีก
ฮายา
โอ้อะไรอะครับเนี่ย
ฮายามันไม่กล้ากับแวนอะคือแวนมันจะออกของแท้งยังไงมันก็เล่นได้อะเพื่อน มึงกลัวอะไรเนี่ย มันออกของ damage ล้วนด้วยเนี่ย กลัวอะไร
สมัยนี้กันเวทมันกาก
ไม่มีใครมาเลยเหรอ ปิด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 ได้
มันมาหาพี่แล้วมันมาหาพี่แล้วมันมาหาพี่เยอะเลยเอาดิเอาดิ
ดูดุนดูดุนดูดุน
มามามา จะมาจะเอาไปไหนอะ
อ่าโดนโดนปิดนะโดนปิดหลังนะ
ไปไปไหนอะลูกไปไหนอะลูก
อ้าวหมดเร็ว
ขอ อยากมาซัมซาร่าจัง
หมดเร็วเลย
อยากมาซัมซาร่าจังไม่เป็นไรพี่มีบัตรริชวล
สวย
อ่ะ ดึงมันมาดึงมันมาเรียบร
เอาโล่ให้เพื่อน อ้าว้
อย จบแล้ว
ยืนยืนไม่ได้
อะไรเนี่ยโอ้
จะโดนอะไรไป
ดูดูฝั่งนู้นอะไร เอ็ม เค เค อะไรอะไร อะไร อะไร
เนี่ยเจอ
ไม่ต้องไม่ต้องอะ
<laughs>
เอ็ม เค เค อะไรเนี่ยจบแล้วเนี่ยจบเกมแล้วเนี่ย นี่บัตรริชวลโชว์ด้วยเห็นไหม โอ้โห บัตรริชวลบักด้วยเว้ยเมื่อกี้ ระยะเหลือครึ่งเดียวหมายความว่าอย่างไรเอฟเฟกต์เหลือครึ่งเดียว อะไรอะไรใครต้นเกมใครบอกขอป่านะขอป่าอะไรไหนไหน ดูดูนี่ดูนี่ทำทำความเสียหายสามสิบสามรับ damage อีกสามสิบ โอ้โห อะไร เพนทำแบบนี้ได้ไหม
อืม ตัวเล็งเมด
นี่เพนทำได้ไหมเพนอะไหนเพนเออเพน เพนทำได้ไหมอะเพน
ตัวสัมผัส
เออเพนเพนเออ
อย่ามาก็
ไลค์กดไลค์
มาอะไร
แต่เพนอาจจะทำ damage ได้เยอะกว่าพี่นะเพราะว่าเพนมันแบบมันชอบ
กดไลค์
carry เยอะๆ